สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมนะครับ จะมาร่วม เอ่อ ทำน้ำส้มหมักนะครับผม อ่า เราก็ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ เป็นน้ำส้มสายชูหมัก เป็นน้ำส้มสายชูหมักสับปะรดนะครับผม อ่า หรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูทั่วไปก็ได้นะครับผม เสร็จแล้ว เราจะใช้พริก ขี้หนูหรือว่าพริก ชี้ฟ้าก็ได้พริกเผ็ดๆก็ได้นะครับผมแล้วแต่เรานะครับผม อ่า วันนี้จะมาทำให้ดูว่า วิธีหมัก นะครับผม เดี๋ยวเราจะตำพริกให้มันละเอียด บางท่านก็จะเอาไปปั่นนะครับผม ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆครับ แบบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวทำร้านขายเงี้ย เขาก็จะไปปั่นเอานะครับผม ปั่นเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปหมักในไหนะครับผม นะครับ รุ่งขึ้นเช้าก็ทานได้แล้วนะครับผม ยิ่งหมักนานยิ่งอร่อยครับ หมักนานยิ่งเปรี้ยวนะครับผม รสชาติเขาก็จะหอมแล้วก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น นะครับผม แต่วันนี้เราจะมาทำให้ดูว่า ผมทำปริมาณแค่พอทานแค่ สี่ห้าท่านนะครับผมก็จะประมาณนี้ มาทำให้ดู ว่าเป็นน้ำส้ม ที่เราทำ แบบง่ายๆแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะครับผม สามารถแบบ ทำแล้วก็ ทานได้เลยครับผม แต่ถ้าว่าหมักทิ้งไว้คืนนึงรสชาติจะยิ่งอร่อยครับผม ยิ่งนานยิ่งอร่อยประมาณนี้ครับผม อืม แบบ ร้านก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเขาส่วนใหญ่เขาจะหมักใส่ไหไว้ครับผม ร้านไหนที่ว่าน้ำส้มอร่อยอร่อยเขาจะหมักใส่ไหไว้ นะครับ หมักใส่ไหรสชาติจะอร่อยครับ เป็นสูตรโบราณเนาะ อ่า นี่บอกเคล็ดลับนะครับผม มาร่วม ศึกษาด้วยกันเนาะ อืม ประมาณเนี้ย ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับผม แต่พอทำ กับข้าวทานได้นะครับผม เป็น อืม พอละเอียดแล้วตามที่เราต้องการละ เราก็ อืม เพราะ ที่ทำคลิปขึ้นมาเพราะว่า ต้องมีคิดมีเอ่อบางท่านคิดเหมือนผมว่าทำไม่เป็น ใช่ครับทำไม่เป็นเหมือนผม ผมก็ทำไม่เป็นผมก็งงเหมือนกันตอนแรกนะครับผม อย่างน้ำส้ม ข้าวขาหมูเจอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ ทำไม่เป็นว่าทำยังไงนะครับผม ก็เหมือนทำวิธีเหมือนกันเพียงแต่แตกต่างแค่เขาใช้พริกสีส้มแค่นั้นเองนะครับผม พริกเม็ดพริกอ่าสีเม็ดใหญ่ๆอะครับผมสีส้มแค่นั้นเองเอามาปั่นแค่นั้น อ่าเสร็จแล้วเราจะใส่น้ำส้มหมักนะครับผม อันนี้มันผมเอามาใส่ขวดแก้วไว้เพราะว่าหนูมันเยอะ ขวดพลาสติกมันเจาะขาดนะครับผม เป็นน้ำส้มหมักสับปะรดนะครับผมเห็นไหมสีเขาจะเป็นเหลืองๆนะครับผม แต่น้ำ หาซื้อได้ก็ตามห้างนะครับ ทั่วไปมีขายหมดแหละครับนะครับผมเป็นน้ำสีเหลืองๆน้ำหมัก สับปะรดนะครับผม เป็นน้ำส้มสายชูนะครับผม หรือจะเอาน้ำส้มสายชูทั่วไปก็ได้เป็นขวดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้ ก็หมักได้เหมือนกันนะครับผมอ่า แต่ว่าน้ำส้มสายชูหมักสับปะรดจะอร่อยกว่านะครับผม ทำนองเนี้ยก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมครับผมก็สามารถเอาไป ทานได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเราหมักทิ้งไว้ หนึ่งคืนนะครับผมก็จะทำให้รสชาติอร่อยยิ่งขึ้นยิ่งนานยิ่งอร่อยนะครับผมถ้าแบบ ทำนานๆแบบทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมทำร้านที่ที่ต้องใช้เอ่อน้ำส้มเยอะๆครับตามตามตามปัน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  ใส่ไว้ในไหหมักไว้ในไหนะครับรสชาติจะบอกเลยยกนิ้วให้เป็นรสชาติสูตรโบราณนะครับผมโบราณโบราณเราก็แซ่บแซ่บเดล่ะคนอีสานชอบหมักถ้ำนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ